สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ ครูรุ้งจะแบ่งการเรียนการสอนเป็นสองช่วงนะจ๊ะช่วงเช้านี้ช่วงเช้านี้ครูรุ้งจะสอนอธิบายการทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้เราใช้หนังสือแบบฝึกหัด เปิดรอเลยค่ะหน้ายี่สิบห้าหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองหน้ายี่สิบห้านะจ๊ะครูรุ้งจะอธิบายทีละข้อไปพร้อมกันนะจ๊ะหมดวันนี้คุณลุงให้ทำไปแล้วหนึ่งข้อเนาะจากคราวที่แล้วนะจ๊ะวันนี้มาต่อข้อสองข้อสามข้อสี่นะคะโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับ ความยาวซึ่งจะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรกับเมตรนะคะวันนี้เรามาลองดูเนาะไปกันเลยจ้าไปเลยข้อที่สองมาค่ะเปิดมาเลยจ้ะ คราวที่แล้วครูลุงทำข้อหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะตามไล่ดูตามคลิปนะคะมาข้อที่สอง ข้อที่สองข้อที่สองมาเลยโจทย์บอกว่าอาฝึกการอ่านไปในตัวพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่สองบอกว่า ไม้แผ่น ที่หนึ่งยาวสิบเอ็ดเมตร ไม้แผ่นที่สองยาวแปดเมตร ถ้านำไม้ทั้งสองแผ่นมาวางต่อกัน จะยาวกี่เมตรตุ๊ดตุ๊ดอ่าบางคนเร็วมากทำแบบฝึกหัดบ่อยไม้แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองมาค่ะ ไม้แผ่นที่หนึ่งจงมา ปั๊บมาแล้วไม้แผ่นที่หนึ่งยาวสิบเอ็ดเมตร ไม้แผ่นที่สองตามมายาวแปดเมตรเอามาเรียงต่อกันตามภาพเรียงต่อกันตามภาพข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์เราจะใช้วิธีอะไรดีเอ่ยบวกหรือลบดีเนาะ อ่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะบวกหรือเราจะลบดี บวกหรือลบจ๊ะ เอามาเรียงต่อกันเออมันต้องสั้นกว่าเดิมหรือยาวกว่าเดิมลูกถ้าเอามาเรียงต่อกันตอนแรกมีอันเดียวใช่ไหมอ่ะมีไม้อยู่หนึ่งอันเอาไม้อีกอันหนึ่งมาต่อมันจะยาวขึ้นกว่าเดิมไหมถ้ายาวขึ้นขึ้นกว่าเดิมเพิ่มขึ้นเรามา บวกตุ๊ดตุ๊ดเขียนเลยจ้ะสิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสี่เหลี่ยม ลูกเขียนเลยนะคะลูกเขียนเลย สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสี่เหลี่ยมเขียนเต็มบรรทัดตามนี้เลยนะจ๊ะ ตอบแต่แนวไม้ทั้งสองแผ่นแฮ ขอเป็นตอบแบบรอบคอบหน่อยนะคะตอบแบบตัวหนังสือยาวเลยนะจ๊ะไม้ทั้งสองแผ่นวางต่อกันยาวตุ๊ดๆทั้งหมดวันนี้คุณลุงให้ทำไปแล้วหนึ่งข้อเนาะจากคราวที่แล้วนะจ๊ะวันนี้มาต่อข้อสองข้อสามข้อสี่นะคะโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับ ความยาวซึ่งจะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรกับเมตรนะคะวันนี้เรามาลองดูเนาะไปกันเลยจ้าไปเลยข้อที่สองมาค่ะเปิดมาเลยจ้ะ คราวที่แล้วครูรุ้งทำข้อหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะตามไล่ดูตามคลิปนะคะมาข้อที่สอง ข้อที่สองข้อที่สองมาเลยโจทย์บอกว่าอาฝึกการอ่านไปในตัวพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่สองบอกว่า ไม้แผ่น ที่หนึ่งยาวสิบเอ็ดเมตร ไม้แผ่นที่สองยาวแปดเมตร ถ้านำไม้ มาแล้วซันตาคลอสมาแล้วข้อที่สามข้อที่สามตั้งใจดูให้ดีๆนะจ๊ะอ่านโจทย์พร้อมกันเลย กล่องเอกสาร A สูงสิบเจ็ดเซนติเมตรกล่องเอกสาร B สูงสิบห้าเซนติเมตร กล่องเอกสาร A สูงกว่ากล่องเอกสาร B กี่เซนติเมตรมาปั๊บ กล่อง A สูงสิบเจ็ดนี่ความสูงนะจ๊ะจากพื้นขึ้นไปถึงฝากล่องนะจ๊ะ ต่อมากล่อง B สูงสิบห้าเซนเตี้ยกว่าเตี้ยกว่านะจ๊ะงั้นโจทย์ถามว่ากล่องเอกสาร A สูงกว่ากล่องเอกสาร B กี่เซนวัดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสูงกว่าหาส่วนต่างทำไงจ๊ะ ลบนะจ๊ะลบเลยจ้ะเอาสิบเจ็ดลบสิบห้า สิบเจ็ดลบสิบห้าซันตาคลอสคุมขมับแล้วสิบเจ็ดลบสิบห้าได้เท่ากับออดออด ตอบ ตอบแบบยาวนะจ๊ะกล่อง A สูงกว่ากล่อง B เท่ากับ สองเซนติเมตรสองเซนติเมตรมาจากไหนสองมาจากสิบเจ็ดลบสิบห้านั่นเองนะจ๊ะ หัดตอบแบบยาวเนาะหัดตอบแบบยาวให้ครอบคลุมข้อมูลนะคะฝึกเขียนไปด้วยข้อต่อไปข้อ สี่ ดินสอยาวสิบสี่เมตร อุ้ยสิบสี่เซนติเมตรดินสอยาวสิบสี่เซนติเมตรกรรไกรยาวกว่าดินสอสี่เซนติเมตร ถามว่ากรรไกรยาวกี่เซนเออเขาไม่ได้บอกนะว่ากรรไกรยาวเท่าไหร่บอกแค่ว่ากรรไกรยาวกว่าดินสอสี่เซนติเมตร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 อ่าภาพมา ดินสอยาวสิบสี่ตุ๊ดตุ๊ดสิบสี่เซนติเมตร ชอบอันนี้จมูกแดงนี่ ยักคิ้วยักคิ้วอู้อู้อู้ ยักคิ้ว <laughs> สนุกดีเนาะ กรรไกรยาวกว่าดินสอสี่เซนติเมตรปุ๊บปุ๊บหาส่วนอ่ายาวกว่า ยาวกว่าสี่เซนยาวกว่าฉะนั้นยาวกว่าดินสอ เห็นไหมเอาสิบสี่บวกสี่เท่ากับสี่เหลี่ยมตุ๊ดตุ๊ดเขียนคำตอบกรรไกรยาวสิบแปดเซนติเมตรเพราะโจทย์ถามว่ากรรไกรยาวกี่เซนติเมตรเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะจ๊ะครูรุ้งจะมา ทำโจทย์ปัญหาเริ่มตั้งแต่วิเคราะห์โจทย์ก่อนโจทย์ให้อะไรมาโจทย์บอกอะไรบ้างและโจทย์ถามอะไรและเราจะใช้วิธีการบวกลบอย่างไรในการหาคำตอบเดี๋ยวช่วงบ่ายมาเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวซันตาคลอสมาขอไปทำธุระข้างนอกก่อน